ก็สวัสดีนะครับผม วันนี้นะครับผมก็มีเป็นตัวท่ออีกหนึ่งตัวนะครับผมที่มันติดกาวนะครับ ผมจะนำตัวท่อตัวนี้ไปใช้งานนะครับผม โดยวันนี้เดี๋ยวผมจะมาทำการถอดนะครับไอตัวเศษท่อที่รอยตัดออกนะครับ ซึ่งมีการทากาวอยู่นะครับ ผมจะมาทำการถอดออกนะครับผมถอดท่อที่ทากาวออกนะครับ อีกหนึ่งวิธีนะครับผม ก็สำหรับวิธีการถอดท่อตัวนี้นะครับ ผมจะใช้เทียนนะครับผมนี่ครับ ใช้เป็นเทียนนะครับ โดยการถอดท่อออกนะครับ นี่ผมก็ทำการจุดเทียนเลยนะครับผม นี่นะครับ แล้วก็จะเอาทางฝั่งที่ จะเอาถอดออกนะครับนี่ครับ สวม สวมลงไปให้อยู่ในเทียนอย่างนี้เลยนะครับ เราจะให้เทียนอ่ะมันอยู่ตรงกลางวงท่อนะครับผม ให้เหมือนว่ามีไอความร้อนของเปลวไฟนะครับ ให้มันหลอมตัวท่อเนี่ยให้มันอ่อนนะครับนี่ครับ ให้ใส่เอาไว้อย่างนี้เลยนะครับ เราก็ถือนะครับ ถือตัวท่อไว้นะครับ อันนี้ผมก็มีการหมุนไล่ไปด้วยนะครับผม เพื่อให้ความร้อนเนี่ยมันได้กระจายนะครับ ให้เต็มวงตัวท่อเลยนะครับผม ก็สำหรับวิธีการนี้นะครับ ก็อาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับผม ก็ให้เราลนไปเรื่อยๆนะครับ ลนให้ตัวท่อเนี่ยมันอ่อนเลยนะครับ จริงๆสำหรับวิธีการถอดท่อตัวนี้นะครับ ก็สำหรับคนที่ไม่มีตัวกาวนะครับสำหรับวิธีก่อนหน้านี้นะครับ ที่ผมถอดท่อนี่คือผมใช้เป็นกาวนะครับ กาวมาทาแล้วครับ แล้วก็ใช้ไฟนะครับ จุดนะครับผม แต่สำหรับวิธีนี้นะครับ ก็ไม่ต้องใช้กาวนะครับ เราใช้เทียนเลยนะครับผม นี่ครับ ใช้การลนไปเรื่อยๆนะครับ ลนอย่างนี้นะครับ ลนให้คิดว่าตัวท่อเนี่ยมันอ่อนนะครับผม นี่ผมก็ว่าตัวท่อมันอ่อนแล้วนะครับผม ก็มาใช้ครีมนะครับ ผมก็ใช้ครีมปากแหลมเหมือนเดิมนะครับผม นี่ครับ ท่อของเรามันอ่อนตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ ทำการบิดออกมาเลยนะครับผม นี่นะครับผม แค่นี้เองนะครับผม ถอดท่อที่ติดกาวนะครับ ง่ายไหมครับผม ก็อาจจะร้อนนะครับนี่ ท่อก็มีความร้อนนะครับ คราบกาวอะไรหลุดออกมาหมดเลยนะครับผม ถอดแบบง่ายๆนะครับ ก็อันนี้ตัวท่อของเราเนี่ยมันยังอ่อนอยู่ เดี๋ยวผมจะไปหาตัวท่อมาใส่เอาไว้นะครับ เพื่อให้ตัว ตัวข้อต่อของเราเนี่ยมันได้คืนรูปให้เป็นทรงกลมไว้อยู่นะครับ เผื่อบางทีที่เราบิดตัวท่อออกเนี่ยมันอาจจะบิดเบี้ยวได้นะครับ ก็ให้เรามาสวมทิ้งไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ ให้ตัวท่อเขาได้เย็นตัวนะครับ ก็สำหรับวิธีนี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับสำหรับการถอดท่อแบบง่ายๆนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ